เยอะมากเพราะมันจะมีกลิ่นอย่างอื่นมารบกวนอย่างเช่นมีกลิ่นไหม้กลิ่นคาราเมล กลิ่นหวานกลิ่นเถ้าบางทีก็จะไปเจอกลิ่นเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยคือพอมีกลิ่นรบกวนมากๆปั๊บมันก็จะทำให้การดมกลิ่นช็อกโกแลต ที่หานั้นก็หายากขึ้นอันนี้ว่าช็อกโกแลตอ่ะ นี่ยกตัวอย่างช็อกโกแลตแต่ดูเดี๋ยวไปเจอกลิ่นอื่นๆอ่ะยาก ยิ่งกว่านี้อีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะฝึกเขาว่าถ้ากลิ่นช็อกโกแลตจะค่อยๆเจอว่า ถ้าจาก pure ช็อกโกแลตเป็นแบบนี้ ต่อมาถ้าเป็นช็อกโกแลตหยดลงไปในถ้วยกาแฟแล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้ ต่อมาจะเป็นช็อกโกแลตของคุณอะ ดมแล้วจะเป็นแบบนี้ หรือเอาไปเปรียบเทียบกับ จาก company อื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ เราก็ลองเปรียบเทียบดู
คือมัน ต้อง ทีละตัว
ต้องทีละตัว
ต้องฝึกทีละกลิ่นอย่าง
ไม่
ทีละ
นี้ป่ะ
ไม่หรอกก็
ขั้น
เออ
อาจจะประมาณ5กลิ่นได้10กลิ่นได้แล้วแต่ความสามารถแรกๆอ่ะเขาจะฝึกได้แค่สัก5กลิ่น
อือหือ
เพราะว่า มัน คือคนเราอ่ะความสามารถในการรับกลิ่นอ่ะมันจะได้แค่แป๊บแป๊บ จากนั้นก็ต้องทิ้งช่วงไปอีกพักหนึ่งพอจมูกเขาหายด้านปั๊บเขาก็ต้องเริ่มฝึกมาฝึกใหม่แต่วันวันหนึ่งก็จะฝึกได้ไม่มากแต่ว่า skill ที่เขามีอ่ะมันจะช่วยเขาทำให้เขาอ่ะเป็นเร็วขึ้น ตอนนี้คือเราพยายามแค่จะดึงศักยภาพของทุกคนออกมาเฉยๆเขาว่ามีอยู่ละชำนาญอยู่ละแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขารู้ว่ามันคือกลิ่นนี้เขา recall มันยังไม่ได้ไง บางทีเขาดมดมทุกวันเนี่ยความจริงเขาเจอตั้ง10กลิ่นแต่เขาบอกได้แค่กลิ่นเดียวอย่างเช่น ได้เจอกลิ่นคั่วกลิ่นไหม้กลิ่นคาราเมลแล้วก็กลิ่นช็อกโกแลตบางทีเขาอาจจะเจอกลิ่นเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเจอกลิ่นไม้อย่างเงี้ยกลิ่นโอ๊กบางทีก็เจอบางทีอาจจะเจอกลิ่นไวน์แดงอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันก็มีแฝงๆอยู่แล้วอยู่ในตัวกาแฟอย่างเงี้ยบางทีก็จะเจอ เขาบอกว่าเออเจอกลิ่นน้ำผึ้งจริงๆแล้วมันไม่ใช่น้ำผึ้งหรอกมันอาจจะเป็น maple syrup อย่างที่คุยไว้บางที terminal มันอ่ะเออเขาเรียกว่า terminology ใช่ไหมก็คือคำศัพท์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะความจริงอ่ะมัน excellent หรือว่ามันเป็นศัพท์ที่แบบว่า advanced หรือขั้นสูงมากกว่าแค่คำว่าน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมต้องหันมาทางนี้
หนูกำลังจะถาม